ท่านี้ก็จะเกร็งหน้าท้องอยู่เหมือนกันนะคะ เริ่มจากเรานั่ง แล้วเราล้มตัวลง เอาศอกวางไว้ที่พื้นนะคะ ทั้งสองข้าง เราเขม่าหน้าท้องตลอดเวลา พยายามกดศอก กดฝ่ามือให้ติดพื้น จากนั้นนะคะ เราชันเข่าทั้งสองข้างขึ้น หายใจเข้านะคะ เราเตะขาทั้งสองข้างไปทางด้านหน้า หายใจออกชันเข่าขึ้น หายใจเข้า หายใจออก ขาทั้งสองข้างไม่ถึงพื้นนะคะ เขม่าหน้าท้อง ค้างไว้สักครู่นะคะ หายใจเข้าออกตลอดเวลา หรือว่าเราจะนั่งก็ได้นะคะ เอาแค่ฝ่ามือ กดไว้ที่พื้น ชันเข่าทั้งสองข้างขึ้นมานะคะ จากนั้นหายใจเข้า เราเตะขาไปข้างหน้าทั้งสองข้าง ท่านี้ก็จะเก่งเช่นกัน จะเก่งมากกว่าท่าที่ท่าแรกนะคะ เพราะท่าแรกเรายังใช้ข้อศอกวางไว้ที่พื้น ท่านี้เรากดแค่ฝ่ามือ ยังไงแล้วก็อดทนนะคะ ค้างไว้สักครู่นะคะ โอเคนะคะ วันนี้pukคงขอแค่นี้ ไว้พรุ่งนี้ พรุ่งนี้คงจะหยุดวันหนึ่งค่ะ เจอกันวันพฤหัสเลยนะคะ